การคลุมดิน เทคนิคสำคัญเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืน ดิฉันมีความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการคลุมดินเพื่อการเกษตรเป็นอย่างดีค่ะ การคลุมดินหรือ มัลชิ่ง ถือเป็นแนวทางปฏิบัติทางการเกษตรที่สำคัญและมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการปรับปรุงคุณภาพดิน เพิ่มผลผลิตและส่งเสริมความยั่งยืนในภาคเกษตรกรรม โดยหลักการสำคัญคือการใช้วัสดุต่างๆ มาปกคลุมผิวหน้าดินบริเวณแปลงเพาะปลูก ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์หลายประการ ประโยชน์ของการคลุมดิน รักษาความชื้นในดิน วัสดุคลุมดินช่วยลดการระเหยของน้ำจากผิวหน้าดิน ทำให้ดินคงความชื้นได้นานขึ้นลดความจำเป็นในการให้น้ำบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในฤดูแล้ง ควบคุมวัชพืช การคลุมดินช่วยป้องกันแสงแดดส่องถึงผิวหน้าดิน ทำให้เมล็ดวัชพืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ เป็นการลดการแข่งขันของวัชพืชกับพืชปลูก ควบคุมอุณหภูมิดิน วัสดุคลุมดินช่วยรักษาอุณหภูมิในดินให้มีความสม่ำเสมอ โดยช่วยให้ดินเย็นลงในฤดูร้อนและอบอุ่นขึ้นในฤดูหนาว ซึ่งส่งผลดีต่อการเจริญเติบโตของรากพืช ป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน การคลุมดินช่วยลดแรงกระแทกจากเม็ดฝนและลม ทำให้หน้าดินไม่ถูกชะล้างหรือพัดพาไปได้ง่าย เพิ่มอินทรียวัตถุและธาตุอาหารในดิน เมื่อใช้วัสดุคลุมดินประเภทอินทรียวัตถุ วัสดุเหล่านี้จะค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นฮิวมัสเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ปรับปรุงโครงสร้างดิน การคลุมดินช่วยให้ดินมีโครงสร้างที่ดีขึ้น มีความร่วนซุยและระบายอากาศได้ดี เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ วัสดุคลุมดินสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในดิน ซึ่งมีส่วนช่วยในการย่อยสลายอินทรียวัตถุและเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืช ประเภทของวัสดุคลุมดิน วัสดุคลุมดินสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง วัสดุอินทรีย์ เป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ และช่วยเพิ่มอินทรียวัตถุให้กับดิน ตัวอย่างเช่น ฟางข้าวเศษหญ้าแห้งใบไม้แห้งแกลบชานอ้อยปุ๋ยคอก มูลสัตว์ พืชคลุมดินตระกูลถั่ว เช่นถั่วพร้า ปอเทือง สอง วัสดุอนินทรีย์ เป็นวัสดุที่ไม่ย่อยสลายหรือย่อยสลายช้า มีความทนทานและใช้งานได้นานตัวอย่างเช่น พลาสติกคลุมดิน มีทั้งแบบสีดำเงินและสีอื่นๆ หินกรวด วิธีการคลุมดิน วิธีการคลุมดินจะแตกต่างกันไปบ้างขึ้นอยู่กับประเภทของวัสดุและชนิดของพืชที่ปลูก แต่โดยทั่วไปแล้วมีขั้นตอนดังนี้ เตรียมพื้นที่ กำจัดวัชพืชในบริเวณที่จะคลุมดิน และปรับพื้นที่ให้เรียบ การคลุมดินด้วยวัสดุอินทรีย์ นำวัสดุอินทรีย์มาคลุมรอบโคนต้นไม้หรือทั่วทั้งแปลง โดยเว้นระยะห่างจากโคนต้นเล็กน้อยเพื่อป้องกันโรคโคนเน่า ความหนาของการคลุมดินควรอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง คืบถึง หนึ่ง ฟุต อาจโรยด้วยปุ๋ยคอกบางๆ และรดด้วยน้ำหมักชีวภาพเพื่อเร่งการย่อยสลาย การคลุมดินด้วยพลาสติก คลี่พลาสติกคลุมดินให้ทั่วทั้งแปลง ยึดชายพลาสติกให้แน่นด้วยดินหรือวัสดุอื่นๆ เจาะรูบนพลาสติกในตำแหน่งที่จะปลูกพืช การเลือกใช้วัสดุคลุมดิน การเลือกใช้วัสดุคลุมดินควรพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่นชนิดของพืชที่ปลูกสภาพอากาศความพร้อมของวัสดุในท้องถิ่นและงบประมาณ หากต้องการเน้นการปรับปรุงบำรุงดินในระยะยาว ควรเลือกใช้วัสดุอินทรีย์ แต่หากต้องการความสะดวกในการควบคุมวัชพืชและความทนทาน พลาสติกคลุมดินอาจเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่า โดยสรุปแล้วการคลุมดินเป็นเทคนิคทางการเกษตรที่มีประสิทธิภาพและได้ประโยชน์ในหลายด้าน ทั้งในแง่ของการส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช การอนุรักษ์ดินและน้ำ และการลดการใช้สารเคมี ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการเกษตรแบบยั่งยืนค่ะ หากท่านมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการคลุมดินที่เหมาะสมกับพืชชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือต้องการข้อมูลเชิงลึกในด้านใดเป็นพิเศษ ดิฉันยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ แนวคิดเรื่องวัสดุคลุมดินแบบฉีดพ่นที่ย่อยสลายได้เร็วและสามารถใช้โดรนหรือรถฉีดพ่นได้ ถือเป็นแนวทางที่น่าสนใจและสอดคล้องกับเทรนด์เกษตรแม่นยำสูง Precision Agriculture และเกษตรยั่งยืนค่ะ ปัจจุบันมีการวิจัยและพัฒนาวัสดุคลุมดินประเภทนี้อยู่หลายชนิด แม้ว่าบางชนิดอาจจะยังอยู่ในขั้นทดลองหรือมีข้อจำกัดในการใช้งานจริงอยู่บ้าง แต่ก็มีทางเลือกและเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงที่คุณสามารถพิจารณาได้ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง วัสดุคลุมดินแบบฉีดพ่นชนิดเหลว Biofilm Sprayable Liquid Biofilm Mulch นี่เป็นกลุ่มที่มีการวิจัยและพัฒนามากที่สุด มีศักยภาพในการใช้โดรนหรือรถฉีดพ่นได้ดี เนื่องจากอยู่ในรูปแบบของเหลวหรือสารละลายที่เมื่อฉีดพ่นลงบนดินแล้วจะก่อตัวเป็นชั้นฟิล์มบางๆปกคลุมหน้าดิน ไคโตซาน ชิโตซาน และกาแลคโตแมนแนน กาแลคโตแมนนัน มีงานวิจัยพบว่าสารพอลิเมอร์ชีวภาพเหล่านี้สามารถนำมาทำเป็นวัสดุคลุมดินแบบฉีดพ่นได้ ช่วยควบคุมวัชพืชได้ดีและย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ พอลิเอสเตอร์ยูรีเทนยูเรีย โพลีเอสเตอร์ยูเรทานยูเรอา พี อี ยู ยู เป็นพลาสติกชีวภาพชนิดหนึ่งที่สามารถพัฒนาให้อยู่ในรูปแบบฉีดพ่นได้ และมีการศึกษาพบว่าช่วยส่งเสริมจุลินทรีย์ในดิน โซเดียมอัลจิเนต โซเดียมแอลจิเนต และพอลิไวนิลแอลกอฮอล์ โพลิวินไวแอลแอลกอฮอล์ พี วี เอ เป็นสารที่สามารถนำมาผสมเพื่อสร้างฟิล์มคลุมดินแบบฉีดพ่นที่ย่อยสลายได้ ผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ เช่น Transpirational เอส บี เอ็ม โดย ซี เอส ไอ อาร์ โอ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เมมเบรนพอลิเมอร์ชีวภาพแบบฉีดพ่น ที่เน้นการรักษาความชื้นและควบคุมวัชพืช โดยสามารถย่อยสลายได้หมดจด ข้อดี ฉีดพ่นได้ง่าย เหมาะกับการใช้โดรน หากไม่หนืดเกินไป ย่อยสลายได้ข้อควรพิจารณา ความทนทานอาจไม่เท่าพลาสติก ระยะเวลาการย่อยสลายอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสูตรและสภาพแวดล้อม สอง Hydromulching Hydromulching แม้ว่าโดยทั่วไปจะใช้เพื่อการฟื้นฟูพื้นที่ลาดชันและป้องกันการชะล้าง แต่หลักการของ Hydromulching ใกล้เคียงกับความต้องการของคุณมาก คือการฉีดพ่นส่วนผสมของ น้ำ เป็นตัวกลาง เมล็ดพืช ถ้าต้องการ สำหรับการปลูกพืชคลุมดิน ปุ๋ย บำรุงดิน วัสดุคลุมดิน เช่นเยื่อไม้ วูดไฟเบอร์ ฟาง เยื่อกระดาษรีไซเคิล สารยึดเกาะ binder ช่วยให้วัสดุยึดติดกับดินส่วนใหญ่มักเป็นสารที่ย่อยสลายได้ ข้อดี เป็นเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้ว ฉีดพ่นด้วยรถได้ดี ใช้วัสดุอินทรีย์เป็นหลัก ย่อยสลายได้ข้อควรพิจารณา การใช้โดรนอาจมีข้อจำกัดด้านน้ำหนักบรรทุกและความหนืดของส่วนผสม ระยะเวลาการย่อยสลายของเยื่อไม้อาจนานกว่า สิบห้าถึงสามสิบ วัน แต่สามารถปรับสูตรได้ สาม โฟมคลุมดิน โฟมมัลช์ แนวคิดเรื่องการใช้โฟมที่ขยายตัวได้และย่อยสลายได้นั้นมีความน่าสนใจมาก และมีงานวิจัยในเรื่องนี้เช่นกัน โฟมจากเส้นใยธรรมชาติ มีการพัฒนาระบบโฟมคลุมดินที่ใช้ส่วนผสมของฝ้าย เส้นใยเซลลูโลส กัม กัม แป้งและสารลดแรงตึงผิวเมื่อฉีดพ่นจะแห้งตัวเป็นแผ่นหนาประมาณหนึ่งนิ้ว และสามารถควบคุมวัชพืชได้ดีเทียบเท่าพลาสติกดำ โฟมพอลิเมอร์ชีวภาพ มีศักยภาพในการพัฒนาโฟมที่ทำจากพอลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ เช่น พี แอล เอ Polylactic Acid หรือ พี เอช เอ Polyhydroxyalkanoate ให้มีคุณสมบัติขยายตัวเมื่อฉีดพ่นและย่อยสลายได้ตามเวลาที่กำหนด ข้อดี ขยายตัวได้ปกคลุมพื้นที่ได้ดี มีศักยภาพในการออกแบบให้ย่อยสลายได้ตามต้องการ ข้อควรพิจารณา ยังอยู่ในขั้นวิจัยและพัฒนาเป็นส่วนใหญ่ การหาผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ที่ตรงตามความต้องการ ฉีดพ่นได้ ขยายตัว ย่อยสลายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน อาจจะยังยาก การควบคุมความหนาและการขยายตัวเมื่อฉีดพ่นด้วยโดรนอาจเป็นความท้าทาย ประเด็นเรื่องระยะเวลาการย่อยสลาย สิบห้าลบสามสิบ วัน เป็นระยะเวลาที่สั้นมากสำหรับวัสดุคลุมดินส่วนใหญ่ซึ่งมักจะออกแบบมาให้อยู่ได้นานตลอดฤดูปลูก หลายเดือน เพื่อให้ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ ความเป็นไปได้ การออกแบบวัสดุให้ย่อยสลายเร็วขนาดนี้เป็นไปได้ทางเทคนิค โดยเฉพาะกับวัสดุกลุ่มไบโอฟิล์มหรือโฟมบางชนิด แต่ต้องพิจารณาว่าวัสดุนั้นจะยังคงประสิทธิภาพในการคลุมดิน รักษาความชื้น คุมวัชพืช ได้ดีพอในช่วงเวลาสั้นๆนั้นหรือไม่ อาจต้องสั่งผลิตพิเศษ การหาผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ย่อยสลายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันเป๊ะๆอาจจะยากอาจจะต้องทำงานร่วมกับบริษัทผู้ผลิตหรือสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาสูตรเฉพาะ ประเด็นเรื่องการใช้โดรน รถฉีดพ่น รถฉีดพ่น เหมาะสมกับวัสดุส่วนใหญ่ทั้งแบบเหลวและไฮโดรมัลชิ่งรวมถึงโฟมบางชนิด มีความสามารถในการบรรทุกและแรงดันที่สูงกว่า โดรน เหมาะกับวัสดุที่เป็นของเหลวที่ไม่หนืดมากนัก การฉีดพ่นวัสดุที่มีความหนืดสูงหรือต้องการปริมาณมาก เช่นไฮโดรมัลชิ่งหรือโฟมอาจมีข้อจำกัดด้านน้ำหนักบรรทุก ระยะเวลาบิน และหัวฉีดพิเศษ แต่เทคโนโลยีโดรนกำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และมีความเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้ คำแนะนำ หนึ่ง สำรวจเทคโนโลยีไฮโดรมัลชิ่ง ติดต่อบริษัทที่ให้บริการไฮโดรมัลชิ่ง สอบถามเกี่ยวกับสูตรที่ย่อยสลายได้เร็ว และความเป็นไปได้ในการปรับสูตรให้เข้ากับความต้องการของคุณ สอง ค้นคว้า เอส บี เอ็ม เอส เพิ่มเติม ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เอส บี เอ็ม เอส ที่มีจำหน่ายหรือกำลังพัฒนาสอบถามผู้ผลิตเกี่ยวกับระยะเวลาการย่อยสลายและความเป็นไปได้ในการฉีดพ่นด้วยโดรน สาม จับตามองงานวิจัยโฟมคลุมดิน ติดตามงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยหรือสถาบันวิจัยการเกษตร อาจมีโครงการนำร่องหรือเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้น สี่ พิจารณาความเป็นจริง การย่อยสลายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันอาจไม่จำเป็นเสมอไปหากวัสดุนั้นย่อยสลายได้หมดจดภายในฤดูปลูกและไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ก็อาจเป็นทางเลือกที่ดี แนวคิดของคุณเป็นแนวทางที่ก้าวหน้าและมีประโยชน์มากค่ะ แม้ปัจจุบันอาจจะยังไม่มีผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ตรงตามความต้องการทุกประการ แต่เทคโนโลยีที่มีอยู่และกำลังพัฒนาถือว่ามีศักยภาพสูงที่จะตอบโจทย์นี้ได้ในอนาคตค่ะ วัสดุคลุมดินแบบฉีดพ่นที่ทนทาน ทางเลือกสำหรับเกษตรยุคใหม่ เป็นไปได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับการหาวิธีคลุมดินแบบฉีดพ่นที่สามารถใช้งานได้นานตลอดฤดูกาลเพาะปลูก เพื่อเป้าหมายทั้งการปรับปรุงดินและควบคุมวัชพืช โดยสามารถใช้รถฉีดพ่นหรือโดรนได้ เทคโนโลยีปัจจุบันมีทางเลือกที่น่าสนใจหลายอย่าง ซึ่งเน้นความทนทานมากขึ้นกว่าแบบที่ย่อยสลายเร็วใน สิบห้าถึงสามสิบ วันดังนี้ค่ะ หนึ่ง Hydro Mulching Hydro Mulching สูตรเน้นความทนทาน Hydro Mulching ยังคงเป็นตัวเลือกหลักและมีศักยภาพสูงสำหรับความต้องการนี้ โดยสามารถปรับเปลี่ยนสูตรเพื่อให้มีความทนทานยาวนานตลอดฤดูกาลได้ ส่วนผสมจะเน้นใช้วัสดุที่มีความทนทานสูง เช่น เยื่อไม้ Wood Fiber เป็นส่วนประกอบหลักให้ความทนทานสูงและยึดเกาะได้ดี มีหลายเกรดให้เลือก เส้นใยสังเคราะห์ Synthetic Fiber หรือเส้นใยธรรมชาติที่ทนทาน อาจมีการผสมเข้าไปเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและการยึดเกาะในระยะยาว สารยึดเกาะ Tackifier Binder ใช้สารยึดเกาะที่มีประสิทธิภาพสูงและย่อยสลายช้าลง เพื่อให้ชั้นคลุมดินคงรูปอยู่ได้นาน สามารถทนฝนและลมได้ดีขึ้น ปุ๋ยและสารปรับปรุงดิน สามารถผสมปุ๋ยปลดปล่อยช้าและสารปรับปรุงดินอื่น ๆ เพื่อบำรุงดินอย่างต่อเนื่องตลอดฤดูกาล การใช้งาน ส่วนใหญ่นิยมใช้รถฉีดพ่นไฮโดรมัลชิ่งโดยเฉพาะเนื่องจากสามารถฉีดพ่นส่วนผสมที่มีความหนืดและปริมาณมากได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้โดรนอาจเป็นไปได้สำหรับสูตรที่ไม่หนืดมากนัก หรือในพื้นที่ที่รถเข้าไม่ถึงแต่ต้องพิจารณาข้อจำกัดด้านน้ำหนักบรรทุกและหัวฉีด ประโยชน์ ควบคุมวัชพืชได้ดีเยี่ยม รักษาความชื้น ป้องกันการชะล้าง ปรับปรุงดินในระยะยาวเมื่อวัสดุอินทรีย์ค่อยๆย่อยสลาย สอง วัสดุคลุมดินแบบฉีดพ่นชนิดฟิล์มพอลิเมอร์ชีวภาพ Sprayable Biodegradable Polymer Mulch เอส บี เอ็ม เอส มี เอส บี เอ็ม เอส หลายชนิดที่ถูกออกแบบมาให้มีความทนทานนานหลายเดือน สามารถใช้งานได้ตลอดฤดูกาลเพาะปลูก ประเภท มักเป็นสารละลายหรืออิมัลชันของพอลิเมอร์ชีวภาพ เช่น พี แอล เอ พี เอช เอ หรืออื่น ๆ หรือพอลิเมอร์สังเคราะห์ที่ย่อยสลายได้ เมื่อฉีดพ่นจะสร้างชั้นฟิล์มที่แข็งแรงแต่ยืดหยุ่นบนผิวดิน ความทนทาน สามารถออกแบบให้มีความหนาและองค์ประกอบที่เหมาะสมเพื่อให้คงอยู่ได้นานตลอดฤดูกาลก่อนจะเริ่มย่อยสลาย การใช้งาน เนื่องจากมักมีความหนืดน้อยกว่าไฮโดรมัลชิ่งจึงมีศักยภาพในการใช้โดรนฉีดพ่นได้ดีกว่า นอกจากนี้ยังสามารถใช้รถฉีดพ่นทั่วไปได้ ประโยชน์ ควบคุมวัชพืชได้ดี รักษาความชื้น บางชนิดสามารถช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินได้เมื่อย่อยสลาย แต่โดยทั่วไปเน้นการปกคลุมมากกว่าการเพิ่มอินทรียวัตถุโดยตรงเหมือนไฮโดรมัลชิ่ง สาม วัสดุคลุมดินชนิดของเหลว Liquid Mulch เป็นสารละลายหรืออิมัลชันที่สร้างชั้นเคลือบบางๆบนผิวดิน ประเภท อาจเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ พอลิเมอร์ หรือสารอื่น ๆ ที่ช่วยในการควบคุมวัชพืชและรักษาความชื้น บางชนิดอาจมีสีเข้มเพื่อช่วยเพิ่มอุณหภูมิดิน หรือสีอ่อนเพื่อสะท้อนแสง ความทนทาน แตกต่างกันไปตามผลิตภัณฑ์บางชนิดอาจต้องฉีดพ่นซ้ำ แต่มีสูตรที่ออกแบบมาให้มีความทนทานมากขึ้น การใช้งาน เหมาะกับการใช้โดรนและรถฉีดพ่นเนื่องจากเป็นของเหลว ประโยชน์ ใช้งานง่าย ควบคุมวัชพืชบางชนิดได้ ลดการระเหยของน้ำ ข้อควรพิจารณาเพิ่มเติม การควบคุมวัชพืช วัสดุที่สร้างชั้นคลุมดินที่หนาและทึบแสง เช่นไฮโดรมัลชิ่ง เอส บี เอ็ม เอส ที่มีความหนา มักจะควบคุมวัชพืชได้ดีกว่า การปรับปรุงดิน ไฮโดรมัลชิ่งที่มีส่วนผสมของอินทรียวัตถุปริมาณมาก จะให้ประโยชน์ด้านการปรับปรุงดินในระยะยาวได้ดีที่สุด การย่อยสลาย แม้จะต้องการความทนทาน แต่ควรเลือกใช้วัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ในที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดการสะสมในดินและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ต้นทุน ค่าใช้จ่ายของแต่ละเทคโนโลยีจะแตกต่างกันไป ควรพิจารณาความคุ้มค่าในระยะยาว การทดลอง เนื่องจากสภาพดินอากาศและชนิดพืชมีความแตกต่างกัน อาจจำเป็นต้องมีการทดลองใช้ในแปลงเล็กๆ ก่อนนำไปใช้ในพื้นที่ขนาดใหญ่ คำแนะนำ แนะนำให้ลองติดต่อบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านไฮโดรมัลชิ่งและผู้ผลิต จำหน่าย เอส บี เอ็ม เอส เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เน้นความทนทานตลอดฤดูกาล สอบถามเกี่ยวกับสูตร ส่วนผสมระยะเวลาการใช้งานประสิทธิภาพในการควบคุมวัชพืชและปรับปรุงดิน รวมถึงความเป็นไปได้และข้อจำกัดในการใช้โดรนหรือรถฉีดพ่นค่ะ การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนค่ะ